ไม่รู้จักกระแสชีวิตตามความเป็นจริงว่าทุกข์เนี่ยชาติทุกข์ชราทุกข์ท่องได้แต่ไม่รู้ เราท่องกันได้หมดเลยนะมาศึกษาธรรมะเนี่ยชาติทุกข์ก็รู้จักชราทุกข์พยาธิทุกข์มรณะทุกข์โสกะปริเทวะทุกขะโทมนัสสะและอุปายาสะอปิเยหิสัมโยคะทุกปิเยหิปโยคะทุกยัมปิฉังนรปฏิตัมปิทุกขัง สรุปลงคือสังคิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขากี่กอง ทุกมีกี่กอง หนึ่งความเกิด ใช่ไหม สองความแก่สามความเจ็บไข้สี่มรณะ ห้าก็โสกะ หกก็ปริเทวะ เจ็ดก็ทุกข์กายแปดก็ทุกข์ใจ ใช่ไหม โทมนัส เก้าก็อุปายาสะเก้าแล้วนะ แล้วก็สิบก็ประจวบกับสัตว์และสังขารอันไม่เป็นที่รัก สิบเอ็ด ก็พลัดพรากจากสัตว์และสังขารเป็นที่รัก สิบสอง ปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สมปรารถนาเป็นทุกข์ไหม เป็นทุกข์ สิบสามก็สรุปลงก็คือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นตัวทุกข์ เป็นตัวทุกข์ คำถามคือ ไอ้คำว่าปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นเนี่ยนั่นก็เป็นทุกข์เนี่ยคำนี้หมายถึงอะไรฮะ ถามใครดีถามท่านธรรมวิวุฒโธ คำว่ายัมปิฉังนรปติตัมปิทุกขังเนี่ยคำนี้ปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นเนี่ยที่ว่าเป็นทุกข์เนี่ยหมายถึงยังไงครับ
ครับขอโอกาสพระอาจารย์ครับ ก็ ใน ตำราเขาหมายถึงว่า หมู่สัตว์ที่ปรารถนาความไม่เกิดแต่ก็ต้องเจอกับความเกิดนี่ครับอาจารย์ปรารถนาความไม่แก่แต่ก็ต้องเจอกับความแก่ปรารถนาความไม่เจ็บไข้ก็ต้องเจอความเจ็บไข้ครับอาจารย์ ปรารถนาสิ่งใดแล้วมันไม่ได้สมความปรารถนาก็เป็นทุกข์เพราะมันปรารถนาด้วยตัณหาครับอาจารย์ เมื่อปรารถนาด้วยตัณหาแต่ว่าไม่ประกอบเหตุ ก็ต้องผิดหวังครับอาจารย์
เอ๊ะถ้าสมมติถ้าปรารถนาแล้วสมปรารถนาเช่นปรารถนาอยากจะได้เงิน เพื่อจะมาทำบุญแล้วมันก็ได้เงี้ยอย่างนี้เป็นทุกข์ไหม เป็นไหม แล้วปรารถนาอยากจะ เออไม่อยากเรียนสมมติเนี่ยไม่อยากฟังธรรม สามเณรศาสนาพุทธปรารถนาไม่อยากฟังธรรม หรือปรารถนาไม่อยากจะเรียนอยากจะนอนแล้วก็เลยได้นอนตามที่ปรารถนาด้วย พอดีเขาบอกโอ้ช่วงนี้หยุดเรียนเหมือนกัน <laughs> ได้เป็นทุกข์ไหม เป็นทุกข์ไหมครับ เป็นไม่เป็น เอ๊ะคำว่าปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นเป็นทุกข์เนี่ยมันหมายถึงอะไรอ่ะ แต่ถ้าปรารถนาแล้วได้ล่ะปรารถนาอยากจะได้ทรัพย์ก็ได้ทรัพย์ปรารถนาอยากจะได้บุตรได้บุตรปรารถนาได้ภรรยาได้ภรรยาปรารถนาสามีได้สามีปรารถนา ปรารถนาอยากจะมี คนมาดูแลก็มีคนมาดูแล คือปรารถนาแล้วมันได้อย่างที่ปรารถนาอันนี้เข้าในเงื่อนไขข้อนี้ไหม เข้าหรือไม่เข้า
ครับขอโอกาสครับก็ต้องจัดว่าเข้าครับอาจารย์
เป็นทุกข์ด้วยใช่ไหม
เป็นทุกข์ด้วยครับอาจารย์
แล้วเป็นยังไง
อ่าเป็นทุกข์เพราะว่า อ่าเพราะว่าคือการปรารถนา แล้วมันสมความปรารถนามันไม่ได้เป็นความสมปรารถนาที่แท้จริงครับอาจารย์ มันเป็นความมันสมปรารถนาแค่ชั่วคราว แต่ว่าสุดท้ายมันก็ต้องผิดหวังก็ต้องพลัดพรากจากเรื่องนั้นอยู่ดีไงครับอาจารย์ เช่นปรารถนาจะ อ่าไม่ได้เรียนพอไม่ได้พอสมความปรารถนาไม่ได้เรียนแต่มันก็ไม่ได้ไม่สามารถจะคงอยู่ไปได้ตลอดครับอาจารย์สุดท้ายก็ต้องกลับไปเรียนก็ต้องเจอกับความผิดหวังอย่างเงี้ยครับอาจารย์
อ๋อมันเป็นอย่างนั้นเลย ใช่ไหมเนี่ยแบบเนี้ย ท่านอาจารย์บอยใช่แบบนี้ไหม หรือยังไม่ไม่มั่นใจ ย้ำปิดฉังนรปฏิตัมปิทุกขังเนี่ย ปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นที่เป็นทุกข์ในที่นี้มันหมายถึงอะไรก็ไม่รู้นี่ นั่นหมายอย่างนี้ใช่ไหมที่ท่านศึกษาเรียนกันมาเป็นอย่างนี้ใช่ไหม ไอ้คำว่ายัมปิฉังนรปฏิเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ป่ะ หรืออะไรใช่ไหมใช่ข้อนี้ไหม
ขอกราบครับอาจารย์ ก็ ความพัฒนาของของของสัตว์โลกที่ยังมีตัณหากุ้มลุมอยู่นะครับก็จะปรารถนาด้วยอิงอาศัยอาศัยตัณหาและทิฏฐิ
อืมอืมอืม
นะครับแล้วก็ ปรารถนาในสิ่งที่เป็นสังขารที่มีปัจจัยปรุงแต่งแล้วก็สิ่งเหล่านั้นก็ไม่เที่ยง เป็นทุกข์แล้วก็เป็นอนัตตา
อืมอืม
สิ่งเหล่านั้นก็ปรารถนามันก็ ขึ้นชื่อว่า ก็ยังปรารถนาทุกข์อยู่ ยังมีความวนแปรอยู่ครับ
ปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นเป็นทุกข์เป็นไฉน นี่ดูตรงนี้นะ ดูในพระพระสูตร ในสติปัฏฐานสูตรบอกว่าความปรารถนาย่อมบังเกิดแก่สัตว์ผู้มีความเกิดเป็นธรรมดาอย่างนี้ว่า โอหนอ ขอเราไม่พึงมีความเกิดเป็นธรรมดาขอเราอย่ามีความอย่ามาถึงความถึงเราเลย ขอความเกิดอย่ามาถึงเราเลยข้อนั้นสัตว์ไม่พึงได้ความปรารถนา นั้นเรียกว่าปรารถนาสิ่งใดไม่ได้ ไม่ได้แม้อันนั้น ความปรารถนาว่าความแก่ เป็นธรรมดา คือสัตว์เนี่ยต้องมีความแก่เป็นธรรมดาสัตว์นี้ต้องมีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาสัตว์นี้ต้องมีมรณะเป็นธรรมดาสัตว์นี้ต้องมีความโศก เป็นธรรมดา สัตว์นี้ต้องมีปริเทวทุกขโทมนัสสะอุปายาสะเป็นธรรมดาใช่ไหม ขอเราอย่าพึงมีความโศกความร่ำไรลำพันธ์ไม่สบายกายไม่สบายใจความคับแค้นใจอย่ามีแก่เราเลยข้อนั้นสัตว์ไม่พึงได้สมปรารถนาอันนั้นเรียกว่าปรารถนาสิ่งใดไม่ ไม่ได้สิ่งนั้น เอ่อก็หมายความว่าในบรรดาทุกข์เนี่ยทั้งหมดเนี่ย ทุกข์ทั้งหมดตั้งแต่เกิดแก่เจ็บมรณะความโศกความร่ำไรลำพันธ์ไม่สบายกายไม่สบายใจความคับแค้นใจ ต้องพบเจอกับบุคคลและสังขารทั้งหลายที่ไม่ชอบใจและต้องพลัดพรากจากสัตว์และสังขารที่น่าชอบใจ สิ่งต่างๆตรงนี้มันเป็นธรรมดา คำว่าธรรมดาคือมันติดอยู่ในกระแสชีวิตของหมู่สัตว์ทุกจำพวกไม่เว้น ไม่เว้นเลย ว่าเพราะมันมีขันธ์ห้า ก็เลยไปปรารถนาว่าขอเราอย่าได้ประจวบกับสิ่งเหล่านี้เลย เมื่อสัตว์เหล่านั้นปรารถนาด้วยตัณหาด้วยมานะทิฏฐิ ก็ไม่ได้อย่างที่ปรารถนา เมื่อไม่ได้อย่างที่ปรารถนาแล้วจึงต้องประสบชาติทุกข์บ่อยๆชราทุกข์บ่อยๆพยาธิทุกข์บ่อยๆมรณะทุกข์บ่อยๆ ก็ต้องประจวบปัญหาอยู่ล่ำไป เพราะเป็นการปรารถนาขันธ์ห้า เมื่อปรารถนารูปขันธ์เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณแล้วเนี่ยหมู่สัตว์นั้นก็เลยไม่พ้นจากทุกข์เหล่านี้ไปได้ ยังไงก็ออกไม่ได้เพราะเป็นการปรารถนาแบบอยากจะมีขันธ์ห้าแต่ไม่อยากเกิด อยากมีขันธ์ห้าแต่ไม่อยากแก่อยากมีขันธ์ห้าแต่ไม่อยากเจ็บไข้อยากมีขันธ์ห้าแต่ไม่อยากมรณะอยากมีขันธ์ห้าแต่ไม่อยากโศกอยากมีขันธ์ห้าแต่ไม่อยากบ่นเพ้ออยากมีขันธ์ห้าไม่อยากทุกข์กายอยากมีขันธ์ห้าไม่อยากทุกข์ใจอยากมีขันธ์ห้าไม่อยากจะอยากไม่อยากจะเป็นแพนิค อยากมีขันธ์ห้าแต่ไม่อยากเจอ กับบุคคลและสังขารทั้งหลายที่ไม่ชอบใจอยากมีขันธ์ห้าแต่ไม่อยากพลัดพราก เข้าใจไหม มันค้านกันไหม เพราะขันธ์ห้านั้นธรรมชาติของขันธ์ห้ามันคือชาติทุกข์ชราทุกข์พยาธิทุกข์มรณะทุกข์โสกปริเทวทุกขโทมนัสสะอุปายาสะเข้าใจไหม อุปาทานขันธ์ขันธ์ห้ารูปเวทนาตราบใดยังมีรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณอยู่ตราบนั้นก็จะต้องเจอสิ่งเหล่านี้อยู่ แต่เราบอกว่าอยากมี อยากได้กระแสชีวิตแต่ไม่อยากเจอสิ่งเหล่านี้ อย่างเนี้ยปรารถนาสิ่งใด คือปรารถนาขันธ์ห้า แต่ไม่อยากเจอทุกข์เบียดเบียน แล้วมันจะสมปรารถนาไหม ไม่สมปรารถนาก็จะต้องเจอความทุกข์เบียดเบียนบีบคั้นแล้วก็ท่วมทับโจมตีอยู่ล่ำไปไม่จบไม่สิ้น ต่อให้ปรารถนาไม่อยากมีขันธ์ห้าแต่ไม่รู้วิธีการปฏิบัติไม่รู้ข้อปฏิบัติไม่สามารถนำกิเลสและกองทุกข์ให้หมดสิ้นไปได้ต่อให้ ไม่ปรารถนาขันธ์ห้าก็ต้องประจวบทุกข์ มันเป็นแบบนี้ด้วยนะเข้าใจไหม ฉะนั้นเมื่อสักครู่ก็เลยบอกว่าเอ๊ะถ้าเราหวังแล้วมันสมหวัง มันไม่ได้สมหวังจริง มันไม่สมหวังจริงเพราะความหวังของคุณนั้นเป็นความหวังที่อิงแอบขันธ์ห้า อยากได้ขันธ์ห้าแต่ไม่อยากได้ปัญหา คืออยากมีชีวิตเนี่ยแต่ไม่ต้องการเจอปัญหา อยากมีชีวิตแต่ไม่อยากเจอคนคนนี้อยากมีชีวิตแต่ไม่อยากอยู่ในสภาพแบบนี้อยากมีชีวิตแต่ไม่อยากจะ ต้องเจอการเปลี่ยนแปลงแบบนี้ซึ่งมันขัดหลักการความเป็นจริงเพราะขันธ์ห้ามันคือตัว ตัวทุกข์ขันธ์ห้ามันคือตัวปัญหา เข้าใจไหมล่ะ เห็นภาพไหม ขันธ์ห้ามันคือตัวทุกข์ขันธ์ห้าคือตัวปัญหา ไอ้ตัวชีวิตเนี่ยมันคือตัวปัญหา ทีนี้ถามตอบว่าเออเมื่อเรารู้ว่าขันธ์ห้าเป็นตัวปัญหา ถ้าเราดับขันธ์ห้าเสียเราก็ดับปัญหาได้สิ ใช่ไหม ทำลายมันซะสิ ทำลายมันเสีย จะทำด้วยวิธีไหนก็ได้ จัดการมันเสีย มันเป็นตัวทุกข์ดีนะก็เชือดมันซะเลย มันจะได้ดับทุกข์ได้ ถูกไหม มันไม่ถูกอีก คือไปทำลายมันเนี่ยมัน เช่นเราเอา เอาอาวุธยุทโธปกรณ์ทั้งหลายไปทำลายมันปุ๊บไปเนี่ย มันไม่จบ มันเป็นไปมันเป็นตัวผลไง ไอ้รูปธรรมเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณในอุปาทานขันธ์เป็นตัวผลมันคือตัวทุกข์มันไม่ใช่ตัวเหตุไอ้เหตุของมันคือตัวสมุทัย เข้าใจไหม คือตัณหานู่นน่ะ กามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหานี่คือเหตุของทุกข์ ฉะนั้นเวลาเราจะดับทุกข์ดับปัญหา แก้ปัญหามันเลยต้องไปละที่สมุทัย เข้าใจไหมครับ มันต้องไปละที่สมุทัยคือละคือตัณหาละคือความทะยานอยากเนี่ย ไอ้กามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา คำถามต่อ กามตัณหาได้แก่อะไรอ่ะกามตัณหาได้แก่อะไร ได้แก่อะไรกามตัณหาเนี่ย ได้แก่อะไรครับ โดยสภาพธรรมได้แก่อะไรท่านธรรมวุโตได้แก่อะไรกามตัณหาเนี่ย
ได้แก่โลภะเจตสิกครับ
โลภะ และภวตัณหาได้แก่อะไร
ก็โลภะเจตสิกครับอาจารย์
วิภวตัณหาได้แก่อะไร
ก็เป็นโลภะทั้งหมดครับอาจารย์
อ้าวแล้วทำไมถึงแยกเป็นสาม
แยกเป็นสามในมุมที่ กามตัณหาเป็นตัวโลภะที่ไปติดใจยินดีใน ในสีเสียงกลิ่นรสสัมผัส ธรรมารมณ์ครับอาจารย์
แล้วเพราะว่า
ส่วนภวตัณหาก็ปรารถนาให้สิ่งที่ไปติดใจไปยินดีนั้นคงอยู่ได้นานๆครับอาจารย์ ส่วนวิภวตัณหาก็คือภาวะที่ อยากให้มันพ้นไปจากสภาพที่ไม่น่าชอบใจครับอาจารย์
เนี่ยมันมันต่างกันยังไง ถ้าจะภาพมองให้เห็นชัดมันจะต่างกันตรงไหน
เช่นการปรารถนา ในการไปแสวงหาทรัพย์อย่างเงี้ยครับอาจารย์ ในความอยากที่จะได้ทรัพย์เป็นกามตัณหา พอได้มาแล้วก็อยากจะรักษาไว้ไม่ไม่อยากให้มันเสื่อมไปหายไปก็เป็นภวตัณหาครับอาจารย์ ส่วนพอเมื่อใดที่มันใช้ไปมันหมดไปหรือมันลดลง ก็อยากจะพ้นจากสภาพ ที่มันที่ทรัพย์มันลดลงลดลงเป็น วิภวตัณหาอย่างเงี้ยครับ
อันนี้อันนี้เป็นการอธิบายตามนัยยะที่โดยทั่วๆไปอธิบายแบบนี้นะแต่ถ้าเห็นภาพชัดๆต้องบอกว่าตัณหา ที่เกี่ยวกับความทะยานอยากในกามคุณ สีเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะเป็นต้นเนี่ยปรารถนาอยากจะตอบสนองความต้องการตนเองเป็นกามตัณหา ถ้าภวตัณหาเป็นตัณหาที่เกิดร่วมกันกับสัสสตทิฏฐิอันนี้มีทิฏฐิมาเกี่ยวมามาเกี่ยวข้องนี่เห็นภาพชัดขึ้น คือ ปรารถนาด้วยอยากได้ด้วยและอยากให้สิ่งเหล่านั้นมันมั่นคงด้วย จนขนาดมีความเห็นว่า เมื่อกระแสชีวิตแล้วเนี่ยกระแสชีวิตเราจะมั่นคง เที่ยงแท้แน่นอนไม่แปรผัน อย่างนี้เป็นต้นเนี่ยอย่างนี้เป็นตัวภวตัณหา คือความอยากที่เป็นไปกับความเห็นว่าเที่ยงตรงนี้ต้องกำกับให้ชัดด้วย ส่วนความอยากที่เห็น ที่เป็นไปกับทิฏฐิแต่ที่เห็นว่ามันขาดศูนย์อย่างนี้เป็นวิภวตัณหาสรุปแล้วก็คือตัณหาเป็นสมุทัยเป็นเหตุของทุกข์เนี่ย ทีนี้การพูดตัณหาอย่างเดียวเนี่ยไม่พอ ถ้าตามนัยยะของพระวิธรรมแล้วได้แก่โลภะเจตสิกที่ในโลภะมูลจิตแปดเป็นสมุทัยสัจจะ แต่เป็นการกล่าวโดยเอาโลภะเจตสิกเป็นด่านหน้า นะครับ แต่อันที่จริงแล้วเนี่ยเบื้องหลังของสมุทัยสัจจะจริงๆคือ ตัวสมุทัยจริงๆเนี่ย มันเอาอวิชชาด้วยคือโมหะด้วย เอาตัวทิฏฐิคืออุปาทานด้วยเนี่ยอย่างนี้เป็นกิเลส กิเลสอย่างเดียวไม่พอ พอตัว ตัวโลภะก็เป็นกิเลสใช่ไหม ราคะเป็นกิเลสทิฏฐิเป็นกิเลสโมหะก็เป็นกิเลส ต้องเอาตัว กรรมด้วยคือเจตนา ที่เป็นกรรมภาวะด้วย แล้วก็เอาตัวตัวสังขารสภาพเป็นการปรุงแต่งด้วย ก็เลยว่าอวิชชาตัณหาอุปาทานสังขารแล้วก็กรรม นี่เป็นสมุทัยด้วยอย่างนี้เป็นต้นมองเห็นไหม เหตุผลที่จะต้องเอาตัณหาบวกกันกับ ทิฏฐิบวกกับวิชาที่เป็นกิเลสกับกรรมบวกกันด้วยเพราะสองตัวนี้เวลามาเกิดร่วมกันปุ๊บมันทำกรรม พอการทำกรรมเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยก็เลยเป็นปัจจัยให้ได้ขันธ์ห้าได้ทุกข์นั่นเองถ้ามีตัณหาอย่างเดียวเนี่ยตัณหาอย่างเดียวลำพังตัณหาอย่างเดียวมันไม่มีอิทธิพลแต่มีอิทธิพลได้เพราะไปรวมกับความหลงความมืดบอดคือวิชา ไปเกิดร่วมกับทิฏฐิคือความเห็นว่าผิดแล้วก็ไปเกิดร่วมกันกับอวิชชาคือความมืดบอด และก็การปรุงแต่ง ที่เป็นสังขารและมีเจตนาเป็นตัวกรรมก็ด้วย เมื่อกระบวนการของตัวสังขารและธรรมเหล่านี้เกิดขึ้นเนี่ยแล้วก็ไปทำกรรมขึ้นมาเป็นเสร็จปุ๊บมันก็เลยกลายเป็นตัวสมุทัยเข้าใจยัง ทีนี้มันไม่ใช่แค่นั้นสิไอ้สมุทัยเนี่ย ท่านในพระสูตรเนี่ยยังกินความไปถึงตัวกุศลด้วยครับ ทั้งๆที่ไม่มีอวิชชาตัณหาอุปาทานเกิดร่วมนะอย่างเช่นพวกเราให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาเนี่ย แล้วก็ไปเกิดในวัฏฏะเนี่ยตัวนี้ยังยังจัดว่าเป็นตัว เหตุของทุกข์อีก ทำไมถึงเหตุเหตุแห่งทุกข์เช่นมาเป็นมนุษย์เนี่ยได้ขันธ์ห้าของมนุษย์ได้ขันธ์ห้าของเทวดาแม้ได้ขันธ์ห้าของรูปภพ หรือขันธ์สี่ของอรูปภพ หรือขันธ์หนึ่งของอสัญญาสัตตพรหมเนี่ย สิ่งต่างๆตรงนี้กรรมที่ทำให้ได้ขันธ์ห้าทั้งหมด พอพูดกรรมที่ทำ เป็นกุศลกรรมนะในขณะที่เรา ทำกรรมแล้วจะมาเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยใช่ไหมเป็นกุศลด้วยเป็นการปรุงแต่งที่เป็นกุศลทั้งสังขารทั้งกุศลเนี่ย ถามว่าสิ่งต่างๆตรงนี้ทำไมเป็นสมุทัย เพราะ มันมีอวิชชาตัณหาอุปาทานอยู่เบื้องหลังคอยกำกับทำให้เราไม่ออกไม่อยากออกจากวัฏทุกข์ ฉะนั้นกรรมประเภทนี้ทั้งหมดจึงจัดลงสู่ในกลุ่มสมุทัยด้วยมองออกไหมฮะ หรืองง งงไหมฮะ อ่าเป็น ยอม มาเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยมาจากกุศลกรรมบทไหม มาจากบุญไหม มาหรือไม่มา เพราะศีลห้ากุศลกรรมบทจึงมาเป็นเป็นโยมเป็นมนุษย์ใช่ไหม กรรมคือการทำศีลห้า กรรมคือทำกุศลกรรมบทคือการไม่ฆ่าไม่ลักไม่ประพฤติผิดในกามไม่พูดเท็จไม่พูดส่อเสียดคำหยาบเพ้อเจ้อไม่โลภไม่โกรธและไม่หลงอ่ะกรรมเหล่านั้นน่ะนำปฏิสนธิเกิดเลยไม่ได้อัตภาพความเป็นมนุษย์ คำถามคือกรรมเหล่านั้นสังขารเหล่านั้นที่ปรุงแต่งทำให้ยอมได้ขันธ์ห้าของความเป็นมนุษย์เนี่ยกรรมเหล่านั้นเป็นสมุทัยไหม เหตุผลที่เป็นสมุทัยสัจจะเพราะ เพราะมันนำเกิด ทำไมถึงนำเกิด ทำไมกุศลเหล่านั้นทำไมไม่นำไปสู่นิพพาน เพราะอวิชชาปกปิดไว้ เพราะตัณหายางเหนียวเป็นตัวฉาบไว้ เพราะทิฏฐิคืออุปาทานยังยึดมั่นถือมั่นปรารถนาความเกิดอยู่ มันก็เลยสร้าง กุศล แล้วก็เลยมาเกิดเป็นมนุษย์ ก็เลยหลุดจากวงจรของสังสารวัฏไม่ได้ อย่างนี้ท่านเลยจัดว่ากุศลกรรมบทเหล่านี้ก็เลยกลายเป็นสมุทัยด้วย เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ด้วย มองเห็นไหม กุศลเหล่านี้ที่นำเกิดเพราะทำให้เราได้ความเกิดไง พอเกิดก็ทำให้ได้ความแก่ไงได้ความเจ็บได้มรณะไง แล้วก็โยมก็ต้องโศกผ่านมาโศกไปกี่รอบแล้ว บ่นเพ้อไปกี่ครั้งแล้วเนี่ย ทุกข์กายตลอด โทมนัสทุกข์ใจไม่ต้องพูดถึงบางทีก็ทรุด แล้วก็ต้องพบเจอ บุคคล สังขารสภาพสิ่งแวดล้อมที่ไม่น่าชอบใจ แล้วก็ต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจกันอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ปรารถนานิพพานก็ไม่ได้นิพพานกันสักทีก็เลยมาได้แต่ขันธ์ห้าขันธ์ห้าอยู่นี่แหละ มองเห็นยังทั้งทั้งที่เป็นกุศลก็เลยกลายเป็น เป็นอะไร เป็นสมุทัย แต่ถ้าในสัจจะอ้าวท่าน หมอบอยท่านอาจารย์บอยเรียน สัจจะ ยมกมาแล้ว เออ อวิชชา อุปาทาน อวิชชาอุปาทานเนี่ยเป็นสมุทัยสัจจะไหม ถ้าตามสัจจยมก เป็นไหมครับอวิชชาเป็นสมุทัยสัจจะไหม อุปาทานเป็นสมุทัยสัจจะไหม ลืมแล้วมั้งเนี่ยสงสัยลืมแล้วเนี่ย <laughs> เอ๊ะใครบ้างเรียนอภิธรรมมาบ้างเนี่ยบางที่นั่งนั่งอยู่เนี่ยเรียนใครเรียนสัจจยมกมาบ้าง มีไหมครับ ท่าน ท่านวินได้เรียนมาไหม
ครับขอโอกาสพระอาจารย์ครับ ถ้าถ้าตามสัจจยมกก็เป็นทุกขสัจจะครับอาจารย์
คืออวิชชาสังขารเนี่ย เขาจัดเป็นตัวสมุทัยแต่ไม่เรียกว่าสมุทัยสัจจะใช่ไหม เขาให้ตัณหาอย่างเดียวเท่านั้นแหละเป็นสมุทัยด้วยเป็นสมุทัยสัจจะด้วย คือเป็นเหตุด้วย แล้วก็เป็นตัวคือคือในพระวิธรรมมันเขาจะล็อกเป้าไว้เลยครับ ว่าต้องตัวโลภะเจตสิกที่ในโลภะมูลจิตแปดเท่านั้นถึงจะเป็นสมุทัยสัจจะตัวอื่นไม่ให้เป็น แต่ในพระสูตรเนี่ย กล่าวสมุทัยสัจจะไว้เนี่ยตั้งเยอะเลย คือต้องการแยกให้เห็นว่าไม่ใช่ผิด นะครับไม่ใช่ผิด แต่ถ้าตามในยะแบบเคร่งครัดแบบอุกอ่ะ เขาเรียกอุกกัฏนัยอ่ะ นะในโดยตรงอ่ะเขาเอาแค่ตัณหาอย่างเดียวไม่เอาตัวอื่น แต่ถ้าเอาโดยอ้อม เอาโดยอ้อมเนี่ยนัยยะโดยอ้อมอ่ะกิเลสตัณหาทั้งหมดเป็นสมุทัยสัจจะได้ กุศลที่นำไปในวัฏฏะทั้งหมดก็เป็นสมุทัยสัจจะได้อย่างนี้เป็นต้นเข้าใจไหมครับก็ไปแยกยังไงอีกรายละเอียดอีกเยอะไปดูในอรรถกถาธิการเนี่ย เราไปศึกษาธรรมะแล้วจะได้ไม่มึนและงงเข้าใจยังครับจะได้ไม่งงว่าได้ยินอย่างเงี้ยจะได้ไม่งงเดี๋ยวก็งงกันใหญ่ทีเนี้ย ในพูดนี้ยังงงๆเลยงงไหม มันยากอย่างเงี้ย ยากไหมล่ะ มันไม่ยากหรอกจริงๆแล้วโยมอย่าทำหน้าแบบนั้นดิ ทำหน้าอย่างนี้เป็นหน้าแบบไม่ค่อยรับ เข้าใจไหมล่ะ จำว่าธรรมะเป็นของละเอียดอ่อนไหม ละเอียดอ่อน หลายคนไปไปเข้าใจว่า โอ้ยไม่ศึกษาดีกว่า ก็แปลว่าโอ้ยไม่อยากพ้นทุกข์ <laughs> นั่นเดียวกัน ปล่อยมันเถอะถ้ามันยากขนาดนั้นก็อย่าไปพ้นมันเลย ใครใครคิดคิดอย่างนั้นไหมดูที่ขนาดเนี่ย อาจารย์บอยเพิ่งเรียนไปหยกๆเลยแท้ยังลืมได้คุณคิดดูดิใช่ไหม เพิ่งสอบไปเมื่อปีที่แล้วเอง ยังยังหลุดหลุดได้ไหมมันมันไม่ง่ายหรอกครับมันหลุดได้ง่ายของพวกเนี้ย มันต้องใส่ความเข้าใจจริงๆก็ต้องมาดูแล้วดูอีก เนี่ย ดีนะมหาเมตตาไม่ไม่เข้ามาแต่เข้ามาถามก็หลุดอีกไม่เหลือ มันหลุดง่ายจริงเรื่องนี้ไม่ใช่ไปว่ากันนะพระอาจารย์ก็หลุด ไม่ต้องพูดถึงที่ไม่ต้องเรียนไม่เรียน ไม่เรียนมันไปเลยคนละทิศละทางเลยทีนี้ แล้วคนก็ไปเข้าใจผิดว่าเออ เอาแต่นี้เริ่มเข้าใจแล้วทีนี้เริ่มเข้าใจอย่างว่า ไม่รู้ในทุกข์ มันยากอย่างนี้ ฉะนั้นถึงบอกว่า บางคนจึงไม่อยากฟังธรรมะเลย บอกโอ้ยยาก สู้ไปเอาแบบง่ายๆดีกว่าเลยกลายเป็นคนมักง่ายเลยทีนี้ เห็นมักง่ายแล้วคิดว่ามันจะพ้นนี่ก็วนๆกันอยู่นั่นแหละ